ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของ 2025 GWM Haval H6 รุ่นใหม่ล่าสุด SUV ขนาดกลางยอดนิยม ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในปีนี้ด้วยดีไซน์ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น สมรรถนะที่ดีกว่าเดิม และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินคาด H6 สร้างชื่อเสียงไว้ได้อย่างแข็งแกร่ง ในฐานะรถ SUV ที่คุ้มค่ามาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัย และให้ประสบการณ์ขับขี่ระดับพรีเมียมโดยไม่ต้องจ่ายแพง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารถสำหรับครอบครัว หรือแค่หลงใหลในรถรุ่นใหม่ๆ ห้ามพลาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปดูทุกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Haval H6 รุ่นปี 2025 เริ่มจากภายนอกกันก่อน 2025 Haval H6 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดูโดดเด่นหรูหรา และดุดันในเวลาเดียวกันกระจังหน้าใหม่ ถูกออกแบบ ให้มีลวดลายตาข่ายที่ชัดเจนมากขึ้น รับกับไฟหน้าเลดทรงคมอย่างลงตัวฝากระโปรงหน้าถูกปั้นรูปให้ดูแข็งแรงเส้นสายตัวถังด้านข้างเน้นความโฉบเฉี่ยวแบบแอโรไดนามิกล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และสปอยเลอร์หลังที่ดีไซน์เข้ากันเสริม ภาพลักษณ์สปอร์ตให้รถคันนี้อย่างเต็มที่ด้าน หลังมีไฟท้ายเลดแบบพาดรอบท้ายรถ พร้อมแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกระดับเรียกได้ว่าการออกแบบใหม่นี้ดูสะอาดตามั่นใจ และตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง ในส่วนของเครื่องยนต์ Haval H6 ปี 2025 มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลาย และถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2 0 ลิตรที่ปรับจูนใหม่ และเวอร์ชันไฮบริดที่ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เทอร์โบสามารถให้กำลังประมาณ 200 แรงม้า มอบการขับขี่ที่ตอบสนองได้ดีทั้งในเมือง และทางไกลระบบเกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีด ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในบางรุ่นเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนนส่วนรุ่นไฮบริดจับคู่เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้ได้ทั้งความประหยัดและสมรรถนะที่ไม่ได้ลงการควบคุมพวงมาลัย และช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น และยังมีโหมดขับขี่หลายแบบให้ เลือกตามความต้องการอีกด้วยถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดกลางที่ขับสนุก และสมดุลที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด จุดขายสำคัญของ H6 รุ่นใหม่นี้คือฟีเจอร์ล้ำสมัย และคุณภาพระดับพรีเมียมที่คุณได้ในราคาจับต้องได้ภายในห้องโดยสารออกแบบได้กว้างขวางทันสมัย และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเช่น หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาด 12 3 นิ้วมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งคุณภาพสูงมีทั้งระบบทำความร้อน และระบายอากาศในรุ่นท็อป พร้อมระบบความปลอดภัยครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาเรียกได้ว่า Haval ทุ่มสุดตัวให้รถคันนี้รู้สึกหรูหราได้ตั้งแต่เบาะคนขับไปจนถึงที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ H6 รุ่นนี้น่าสนใจมากคือราคา GWM ยังคงตั้งราคาของ Haval H6 ไว้อย่างแข่งขันได้ โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 27,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 950,000 บาทไทย ในรุ่นพื้นฐานและขยับไปถึงประมาณ 35,000 ดอลลาร์ในรุ่นไฮบริดตัวท็อปที่มาครบทั้งฟีเจอร์และออปชั่นต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับรถจากค่ายญี่ปุ่น หรือยุโรปที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน H6 มอบความคุ้มค่าที่ยากจะหาได้จากที่อื่น โดยไม่ต้องยอมลดเรื่องดีไซน์ สมรรถนะหรือระบบความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายนี้ Haval H6 รุ่นปี 2025 คือ SUV อัจฉริยะที่ดูดีมีสไตล์ และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งตอบโจทย์ผู้ซื้อสูง